สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ท๊อปแท๊ป หกล้อไฮโซ ช่องเพจ ท๊อปแท๊ป ที แอนด์ ที รถดำแต่งสวยแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้มีรถสวยๆมานำเสนอครับ เป็นรถลูกค้าฝากขายนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถเบิกห้างป้ายแดง Isuzu FRR หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า รถปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ กระบะดัมสามมิตรแท้ รับประกันสามปีนะครับ น่าจะเลยแล้วแหละ แต่สภาพก็ยังเป็นรูปเป็นร่างดีอยู่ มีนิดๆหน่อยๆเรื่องสีถลอกนะครับ ตัวนี้รถใช้งานไม่หนักนะครับ ไม่ได้เอาไปวิ่งจากบ่อมาถมที่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถที่ใช้อยู่หน้างานนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ หารถตัวนี้ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง นะครับ เบอร์ผมเองนะ อันนี้ก็ให้ดูการทำงานจริงเลยหน้างานนะครับ รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ รูปทรงยังสวย ทำสีกระบะใหม่ก็เหมือนรถใหม่แล้วครับ ขัดสีเงาวับแล้วครับ สภาพยังดีนะครับ มาดูการสาธิตการเอาไปเท พวกล้ออะไหล่ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ช่วงล่างยังแน่นปึกเหมือนเดิมนะครับ เหตุผลที่คนจะขายรถนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรถที่กำลังจะพังนะครับ มันมีเหตุผลหลายอย่างนะ หนึ่งเลยอาจจะเอาไปเงินไปทำอย่างอื่นนะครับ เปลี่ยนอาชีพนะครับ ก็รถคันนี้ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร ใครชอบจริงๆค่อยติดต่อมานะ ราคาก็ ราคาซื้อใหม่ก็น่าจะอยู่ประมาณล้าน ล้านหกนะครับ ถ้าเป็นเงินสด ถ้าเป็นเงินผ่อนก็น่าจะอยู่ล้านแปดนะ คันนี้เขาขายแค่แปดแสนหกหมื่นบาทนะครับ คันนี้ จุดประกอบเป็นรถบรรทุกยกได้มีข้างเสริมนะครับสีขาว นะ ใครที่สนใจก็ดูคลิปนี้แล้วก็ โทรติดต่อ กลับมาหาผมเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อเจ้าของรถนะครับ N อ่า เอฟ อาร์ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวนี้จะยังไม่ได้เป็นเบรกจิฟฟี่นะตัวนี้เป็นลมดูดนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเบรกจิฟฟี่ก็น่าจะเป็นพวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าขึ้นนะครับตัวนี้ มารับชมการสาธิตเข้าเทดิน นะครับได้เลย ใช้งานก็จะอยู่ประมาณนี้ครับหน้าไซต์งานก่อสร้าง ไม่ได้ ทำงานหนักหนาสาหัสอะไรนะครับ พื้นกระบะก็ ยังดูไม่ผุ ไม่ทะลุนะครับ ฝาข้างก็ยังดูเป็นสันเป็นคมดีฝาท้ายก็ยังโอเค ดำขึ้นเร็วนะครับ สภาพรถก็น่าจะอยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้ ล้ออะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ เดิมๆบริษัทเลยไฟหลังคาก็ยังเป็นสี่ดวง ไม่มีการดัดแปลงอะไรเลยเดิมๆเลยครับ ตัวนี้เครื่อง สี่ เอช เค ครับ โอ้โหสภาพเครื่องยังดีอยู่เลย แห้งกิ๊บนะครับ สวยมากตัวนี้ ยางหลังก็ ใช้ได้อีกครับ ยางหลังยังเยอะอยู่นะครับ นี่ครับสภาพนะครับเดินให้ดูรอบๆเลยใครที่ สนใจหารถไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง นะครับอยากเอาไปใช้งานราคาไม่แพงนะครับตัวนี้ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ มีลักยิ้มนะครับสองจุดอยู่ตรงฝากระโปรงหน้านะครับ เห็นชัดเจน นี่ระบบยกดัมก็ถือว่า ขึ้นเร็ว โอ้โหกระบอกดัมยังแห้งกริบอยู่เลย สวยครับ โอเคอยู่นะ เรื่องราคาก็น่าจะต่อรองครับ โทรมาต่อรองราคาได้ รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับจอดอยู่หน้างานนะครับ ตัวนี้ ยางหลังก็โอเคยางหน้าก็ใช้ได้ ก็ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ โอ้ทรงกระบะยังไม่เสียรูปเลย ยังเป็นสันเป็นคมยังไม่มีรอยบุบเลยนะครับ มีแต่สีถลอก อืม ถือว่าสภาพดี FRR หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับตัวนี้ เดิมๆรถห้างป้ายแดง จดประกอบปีหกหนึ่ง นะครับรถใช้มา ถ้านับปีนี้ก็ห้าปี โอ้แต่ห้าปีสภาพยังดีอยู่นะ ต่อรองได้ครับ ราคาก็ไม่หนีกันกับรถเซียงกงนะครับ รถเซียงกงก็ อยู่ประมาณนี้แหละ แปดเก้าแสนเหมือนกัน ข้อดีของรถป้ายแดงก็ไฟแนนซ์ เข้าไฟแนนซ์ได้เยอะมากนะครับ รถป้ายแดงเขาจะมีเครดิตตรงที่เวลา จัดไฟแนนซ์จะได้เงินเยอะนะครับ จัดทรงผ้าใบใหม่ ทำสีกระบะก็เป็นรถใหม่เลยนะครับตัวนี้ ว่าหรอวะ